สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วครับผม กับบาวหมีพากินพาเที่ยว and fishing ครับผม ต่อต่อยอดจากคลิปเมื่อคืนนี้ครับเมื่อวานนี้ มักไปยี่สวนไว้ว่าสิตากแดดพี่น้องบ่ได้ตากแดดจ้อยครับฝนตกเบิดมือพี่น้องเอ้ย เอ้าบ่ต้องตากหรอกพี่น้องทอดมันรดครับ อืม บ่ต้องไปตรงไปตากมันหรอกครับทอดเลยครับ นี่ครับ มักไว้เมื่อคืนนี้ครับ ว่าใช่แม่บ้านเอาบอกตากแดดให้ครับ ฝนตกเบิดมือพี่น้องเลยฝนตกลิ้นเบิดมือตากบ่ได้ครับ ตากบ่ได้ก็ ทอดเลยลงตากมาแล้วครับ ทอดกินแล้วครับ ทอดปลายี่สกครับหมักไว้เมื่อคืนนะครับพี่น้อง แต่ว่าจะตากแดดแล้วครับโอ้ โทรถามแม่บ้านแม่บ้านว่า ฝนตกลิ้นแล้วก็ แดดก็ออกเนี่ยครึ้มเนี่ยออกแดดออกเนี่ยครึ้มเนี่ยเออ ก็เลยบ่ได้ตากจ้อยครับ ก็เป็นหยังบ่ได้ตากก็บ่เป็นหยังทอดได้คือเก่าครับพี่น้องทอดกรอบๆเลย ใส่ไฟปานกลางครับ ใส่ไฟอ่อนๆปานกลางนิดจักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวบ่าวหมีสิรีวิวตอนกินให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามไปเรื่อยๆครับ ทอดสุกแล้วก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง ดำไปหน่อยนึงวะ มันเป็นหยังคือดำคือพี่น้องโอ้แต่ก็เสียบคือเก่าล่ะครับ กรอบๆยังอีกหน่อยนึง ยังอยู่เลยครับบ่ได้ทอดเบิด เที่ยมื้ออื่นแดดออกจะได้ตากแดด อ่าตกมา วันอาทิตย์นี้ว่าสิไปออกไม้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นจังซี่จักสิได้ไปบ่ได้ไปบ่ครับพี่น้อง บ่ได้ไปไม้ธรรมชาติก็คือสิ บ่ตกแถวบ้านนี่แหละครับ พอได้ไปได้อยู่มันอยู่ใกล้บ้านเนาะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว วันนี้ได้เวลากินครับพี่น้อง มี มีคนมาซิมให้พี่น้อง ทีมงานนะครับ ที่ไปตกปลาน้ำกันนะครับ ถ้าแม่บ้านแม่บ้านบอกบ่กินมันว่าโอ้ยโทษโทษโทษแม่บ้าน แม่บ้านว่าบ่กินครับเอ้า มาแล้วเซฟยิน ลองมันกันนะ รสชาติเป็นไง ลุง
ครับผม
นี่ แนวแซ่บเลยนี่ มาเลย ลองมึงดูเป็นไง
ซื้อสองตัวเลย อืม
โอ้มีข้าวเหนียวก็สิดีเนาะ
อ่ามีข้าวเหนียวก็ดีนะมีอยู่ได้ปั่นหนึ่งเอาบ่
บ่
<laughs>
ฮอต
ฮ้อนเนาะฮ้อนฮ้อนเนาะ เออรสชาติใส่ได้บ่
อืมใช้ได้ใช้ได้
ไม่เข้มเลยเนาะเข้มบ่อ่ะความจริงก็ต้องย่านพี่น้องเขาว่าดอก
อืม
แขกพ่วงแขก สักครู่ครับ เจ้าเอากุญแจรถของเขาเปิดออกไปอยู่ข้างประตู กุญแจรถอยู่หน้าต่างครับหอยอยู่ในบ้าน
เนาะ เพิ่มไหม
แซ่บเนาะ
บ่เข้มเลยเนาะ
ฮะพอดีพอดี
แต่เสียอย่างเดียวมันบ่ได้ตากแดดนี่วะ
อืม ขาดอย่างเดียวเนาะ
ฮะขาดยัง
ขาดข้าวเหนียวอ่ะ
ขาดข้าวเหนียว อยู่เงินมีข้าวเหนียวไว้ติ
อืม
อืม
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับผมทอดปลายี่สกครับ
ตั้งตัวตั้ง
ใจจริงก็ทำท่าว่าสิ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 อันนี้ล่ะ สิตากแดดว่ามันฝนตกเบิดมือไหม ตากแดดบ่ได้ครับ อยู่ข้างประตูแล้วครับ เห็นบ่ มีบ่ขันบ่อยู่หันก็ บ่มีเหรอเด้ เออ อืมมากินกินปลาน้ำกันนี่
อ่าโอเค เอาเลยครับ
โอ้ย
เจ้าสอมยังรถใหม่
อืม ทำหม้อไส้มั้ง
หัว
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม คลิปนี้ก็
ครับพี่น้องครับ
ฝากนะเด้อครับครับผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหมีนำนะเด้อ ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวหมีกับทีมงานนะครับได้สร้างสรรค์ผลงาน ฝากช่องน้อยๆนี่ไว้นำครับผม ช่วงนี้ก็ โรคระบาดมันหลายเนาะพี่น้องเนาะไปไสมาไสก็ เขาว่าจังไดก็ระมัดระวังแล้วก็อันยังก็กาดอย่าตกเด้อพี่น้อง
ระมัดระวังกัน ระมัดระวัง
ดูแลสุขภาพให้ดีๆครับ แนวใดป้องกันได้เฮาป้องกันครับผม
ปรากฏบ่
เอาลืม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
อะไรวะ โอ้ยโดนแล้วผม
รอได้รอได้